اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็ วันที่ 31 มีนานะครับ เป็นการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับโรคโควิดทั่วโลกและก็ ในประเทศไทย และก็ในประเทศอาเซียน ข้อมูลที่เก็บอันนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เก็บคือในเวลา 14 นาฬิกา 14 นาฬิกาคือบ่าย 2นะครับ ก็หลังจากนี้ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นคลิปอย่างอื่น อาจจะเพราะว่า ลักษณะที่ผมทำนี้ก็มีสำนักงานสำนักข่าวแล้วก็ต่างๆที่รายงานเกือบทุกชั่วโมงให้กับ พวกเราได้รับทราบแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำต่อก็อาจจะเป็นว่า อาจจะเป็นในท้องถิ่นในพื้นที่ในจังหวัดยะลาสถานการณ์ในจังหวัดยะลาเป็นยังไงบ้างอยู่ให้ใกล้กับตัวเราที่สุด แล้วก็อาจจะมี แจมนิดๆหน่อยๆนะครับของทั่วโลกและก็ของอาเซียนนะครับแต่ว่าจะไม่เจาะลึกแบบที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับ เป็น <coughs> วันนี้ปรากฏว่ามีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม ทั้งหมด 60,000 ทั่วโลกนะครับ 60,310 คนรวมแล้วตอนนี้นะครับ 792,509 นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เป็นหลัก 800,000 นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ2 วัน 2 วันขึ้นแสน 2 วันขึ้นแสนนะครับเพราะว่า 60,000 บางวันก็ 60,000 บางวันก็ 70,000 นะครับ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตเฉพาะวันนี้นะครับ 3,861 คนรวมแล้วผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด 37,947 คนนะครับ แล้วก็ผู้ที่อยู่ใน อาการโคม่านะครับ เฉพาะวันนี้อย่างเดียวคือเพิ่ม 2,088 คนรวมแล้ว 26,868 คนนะครับ ใน จำนวน 792,509 คนรักษาหาย 166,916 918 คนนะครับอันนี้คือที่รักษาหายแล้ว แล้วก็ในจำนวนประเทศ 195 ประเทศ มีประเทศที่ติดเชื้อทั้งหมด 192 ประเทศยังมีอีก 3 ประเทศนะครับที่ยังไม่ได้ติดเชื้อทีนี้มาดูแต่ละประเทศนะครับ 10 อันดับแรกของโลกมีประเทศอะไรบ้างนะครับ มี ก็ยังเป็น มีนิดๆหน่อยๆนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็อันดับที่หนึ่งก็ยังเป็นประเทศอเมริกาอยู่นะครับวันนี้ประเทศอเมริกาสร้างสถิติใหม่มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมานี้ 20,544 คนนะครับ 20,544 คนรวมแล้วประเทศอเมริกานะครับติดเชื้อทั้งหมด 164,266 คน แล้วก็เสียชีวิตมากวันนี้นะครับอเมริกาคือเสียชีวิต578 คนรวมแล้วเสียชีวิตทั้งหมด 3,170 คนอันนี้ของประเทศอเมริกานะครับ ประเทศที่2คือประเทศอิตาลีนะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม 4,151 คนรวมแล้วประเทศอิตาลี 101,991 คน แต่ว่าเสียชีวิตนี่มากกว่าเสียชีวิตวันนี้ อิตาลีนะครับ871 คน ยังมีประเทศอื่นที่เสียชีวิตมากกว่าประเทศอิตาลีนะครับ871 คนรวมแล้วอิตาลีเสียชีวิตทั้งหมด 11,660 คนนะครับ อันนี้ยิ่งกว่าสงครามซะอีกนะครับ ประเทศที่3คือประเทศสเปนนะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมาใน 7,846 คนรวมแล้วขณะนี้สเปนติดเชื้อทั้งหมด 87,956 คนนะครับ แล้วก็เสียชีวิตมากเป็นประวัติการณ์ของสเปนคือนะครับ913 คน รวมแล้วสเปนเสียชีวิตทั้งหมด 7,716 คน ประเทศที่4คือประเทศจีนนะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมาใน48 คนรวมแล้ว 81,518 คนแล้วก็เสียชีวิตตอนนี้1คนรวมแล้ว 3,305 คน ต่อไปก็อาจจะเป็นโซนยูโรก็จะขึ้นขยับขยับแล้วก็แซงประเทศจีนไปหมดนะครับ ประเทศเยอรมันนะครับ ประเทศเยอรมันมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมานี้ 4,638 คนนะครับ 4,638 คนรวมแล้วประเทศเยอรมันติดเชื้อทั้งหมด 67,788 คนนะครับ แล้วก็เสียชีวิต104 คนรวมแล้วเยอรมันเสียชีวิต648 คนนะครับ ประเทศที่6คือประเทศฝรั่งเศสมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมานี้ 4,600 คน รวมแล้วติดเชื้อทั้งหมด 44,774 คน แล้วก็เสียชีวิตวันนี้ฝรั่งเศสก็มากนะครับ418 คนรวมแล้ว เสียชีวิตทั้งหมด 3,024 คนนี่ประเทศฝรั่งเศสนะครับประเทศที่7คือประเทศอิหร่าน อิหร่านติดเชื้อทั้งติดเชื้อเฉพาะวันนี้นะครับ 3,186 คนรวมแล้ว 495 คนนะครับ เสียชีวิต 117 คนรวมแล้ว 2,757 คนอิหร่านนะครับ ประเทศที่ 8 คือประเทศอังกฤษติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 2,619 คนรวมแล้ว 22,141 คน เสียชีวิต 187 คนรวมแล้ว 1,415 คน ประเทศที่ 9 คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มีติดเชื้อเพิ่มมานี้ 1,031 คน รวมแล้ว 15,927 23 คน แล้วก็เสียชีวิต 59 คนรวมแล้ว359 คนนะครับ ประเทศที่ 10 ก็คือประเทศ เบลเยียมนะครับเบลเยียมนะครับแซงเนเธอร์แลนด์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เนเธอร์แลนด์ก็คือติดเชื้อเพิ่มมาได้ 1,063 คนรวมแล้ว 11,899 คนนะครับ แล้วก็เสียชีวิตวันนี้ 82 คนรวมแล้ว 513 คนนี่คือประเทศเบลเยียมนะครับ ทีนี้มาดูในอาเซียนของเรานะครับ มาเลเซียนะครับก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมานี้156 คน รวมแล้ว 2,626 2626 เลขสวยนะครับ เสียชีวิตเพิ่มมานี้2คนรวมแล้ว37คน ประเทศไทย ติดเชื้อเพิ่มมานี้127คนรวมแล้ว 1,651 คนนะครับ เสียชีวิตวันนี้ เฉพาะวันนี้2คนนะครับแต่ว่าในทางการที่รายงานว่า10คนปรากฏว่าที่ยะลามีการเสียชีวิตเพิ่มมานี้อีก1คน รวมแล้ว11คนนะครับ คือวันที่เสียชีวิต2คนรวมแล้ว11คน ประเทศ11ก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมานี้128คน นะครับรวมทั้งหมดติดเชื้อ 1,546 คน ก็เสียชีวิต7คนรวมแล้ว78คน ประเทศที่4คือประเทศอินโดนีเซียนะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมานี้129คน รวมแล้ว ติดเชื้อทั้งหมด 1,414 1414 เลขสวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสียชีวิตวันนี้8คนรวมแล้ว122คน ประเทศสิงคโปร์นะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้35คนรวมแล้ว879นะครับไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ ประเทศ ที่6ประเทศเวียดนามนะครับมีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่ม10คนรวมแล้ว204คนยังไม่มีผู้เสียชีวิต ประเทศบรูไนนะครับมีติดเชื้อเพิ่มมานี้1คนรวมแล้ว127คน ประเทศที่8คือประเทศกัมพูชานะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมานี้6คน รวมแล้วเป็น109คน ประเทศพม่านะครับมีติดเชื้อเพิ่มมานี้4คนรวมแล้ว14คนแล้วก็เสียชีวิตพม่าเสียชีวิตแล้วนะครับเสียชีวิต1คน ประเทศสุดท้ายคือประเทศลาวนะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก1คนรวมแล้ว9คนอันนี้เป็นข้อมูลของ ผู้ติดเชื้อล่าสุดนะครับเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 31 มีนานะครับซึ่งเป็น คลิปสุดท้ายที่ผมจะรายงานโควิดลักษณะแบบนี้นะครับ ในวันถัดไปพรุ่งนี้ดูสถานการณ์นะครับถ้าดูสถานการณ์มันรุนแรงมากกว่านี้ก็อาจจะมีการรายงาน เพิ่มเติมนะครับแต่วันนี้ก็ที่รายงานแบบนี้ก็เป็นการ เพื่อจะได้รู้ข้อมูลนะครับเราจะได้เตรียมตัวของเรานะครับว่าในลักษณะนี้เราจะได้รู้ว่าสถิติเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ระวังว่าอย่างในประเทศเรานี่127 คนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ส่วนไหนบ้างที่ มีการติดนะครับจังหวัดอะไรบ้าง ตอนนี้วันนี้ผมไม่ได้เช็ค ว่าจังหวัด อะไรบ้างนะครับที่ ติดเพิ่มนะครับอันนี้ฝากพวกเราทุกคนนะครับ ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ อย่าลืม ที่สำคัญที่สุดไม่มีอะไรที่ดีที่สุดคือการที่อยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้ผมดูข่าวปรากฏว่าของยะลานะครับจังหวัดอื่นผมไม่แน่ใจว่าจากจังหวัดปัตตานี จะเข้ามาในยะลาเพราะว่ามันรอยต่อนิดเดียวเองปัตตานี ที่ยะลาปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์รอคนที่จะเข้ามาในเมืองนะครับ ก็มีการคอมเมนต์ว่าทำไมเขาก็ปิดจังหวัดแล้วทำไมยังเข้าก็มีคอมเมนต์หนึ่งก็น่าเห็นใจนะครับ บอกว่าจริงอยู่จังหวัดปิด แต่ว่ามีบริษัทห้างร้างต่างๆนั้นโรงงานต่างๆเนี่ยยังไม่ปิดเขาก็ต้อง เขาไม่ได้อยู่ในจังหวัดยะลาก็ไม่ได้คือรอยต่อนิดเดียวเองอย่างเช่นที่เขาตูมอย่างนี้ เขาตูมจากตัวเมืองยะลาเข้าไปเขาตูมไม่ถึง10กิโล5กิโลเอง เขาก็ต้องมาทำงานในตัวเมืองนะครับต้องทำงานที่โรงงานอันนี้คือต้องแก้ถ้าจะปิดจังหวัดก็ต้องปิดพวกโรงงาน ปิดพวก บริษัทต่างๆนั้นก็ต้องปิด จึงจะทำให้เขาสามารถอยู่บ้านได้นะครับอันนี้ขอฝากผู้ที่รับผิดชอบนะครับ เจอกันใหม่นะครับ ในโอกาสหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص.